สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาถ่ายรูปทะเลยังไงสุดปังะะกับชุดว่ายน้ำทะเลนะะ้ะงสม,มุยังไงคะ่ะซัมเมอร์นี้นะคะสชุดว่ายน้ำสวยๆอย่างนี้ถ่ายรูปยังไงแก๊กยังไงโพสท่าย,ยังไงตามไปดูกันค่ะ